สวัสดีครับ อยู่กับช่องพลายภูผาพังโบวี่ครับ
โอ้ย
นี่ครับเป็นการแบ่งหญ้าครับบัดนี้ ครับตัดมาแล้วก็เป็นการแบ่งหญ้าให้ช้างครับ แต่ละตัวแต่ละเชือกแต่ละกองครับ
ทีละวันแม่งไม่
ใส่ช่องเกียร์เนี่ยนี่
บ่ได้ดอก
ช่องช่องช่องคิดนี่ไหม
ครับเป็นการแบ่งหญ้าครับ
ฟังละ
เปิดต้นบ่เปิดมาแล้ว
สองสามสี่
บ่ต้อง
ห้าหก เจ็ด
โอ้บัดดิ
บอกอีกกองหนึ่งว่าอีกว่าอีกกองหนึ่ง
ของแค่เบียร์แบบคิดเขาจะเบิ่งหูนะ
ไปเลย ไปทำได้ฮอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออเจ็ด
เต็มไว้กับหมู อย่าเรื่องงานเขา
คิดว่าหลายหลายเอง เป็นว่างไหนวะ
โอ้หลายแล้วเลยวัน
ไล่ไปเลยกองแรกเลย
โอ้มันไม่นอนจำนวน
แมนแมน
ตรงนี้ก็หน่อยก็มงวะ
ไล่มาก่อนไล่มาก่อน
ต้องไล่เลย ไล่เนาะ ฝนตกเปียกก็เลย ตกแล้ว
ครับนี่ก็ เป็นการแบ่งหญ้าของควานช้างของเราเนี่ยแหละครับ
ใส่ใส่กองเลย ออกไปมันคือแน่โอ้
ไล่ไปเลยครับไล่ไปเลยครับกองแดงมันนั่นใส่ไปเลยครับกองแดงมันแน่มันเด็กน้อยค่อยแบ่งกันใส่อีก
ก็ดีมากอาตุมอาตุมหม้อหล่อมาเฮียนก็หนีมาเลย ผมมาสแกหูบ่อ้วน
ไล่เลยไล่เลย ต้องสอง
ครับอ้อยครับที่ว่าไปตัดบ้านกันครับแล้วก็แบ่งกันครับ
อย่าลืมอย่าลืมเด้อ มาหาแบ่งมันแน่นี่
ทีเดียวไปหาเขาเลยล่ะ
เออ แบ่งว่าได้ล้างเขากับประวาดอกนะ
เห็นมึงจกก็จกถึงไอ้เขา
นี่เขาเรียกน้อยนี่
ไปไปสุด
มันเกิดอ้อยมัน มาแล้วมาแล้ว ตัดเอาในยุคทะเล น้ำก็ไหล
โอ้ยใจเย็น
มาแล้วไป ความบัวตลอดนะ
ไหล ไอ้บ้องขึ้น เมื่อวาน
พาเมืองสาวน้อยครับสาวน้อยพังพรทิพย์ครับ
จังปลามันขึ้นอีกแค่ละมั้ง ขึ้นบ้าน
ครับเมืองพรทิพย์ครับ เห็นมายากลอย่างนอครับ สงสัยเพิ่นสิอยากหญ้าครับเพิ่นเห็นเขาแบ่งหญ้าครับแบ่งอ้อยครับสงสัยเพิ่นสิอยากครับ อะไรครับพรทิพย์ครับ มีหยังน้อพรทิพย์น้อทักทายกันแบบนี้ครับติ ครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ส่วนทางพุ่นก็เป็นพังน้ำหวานครับเพิ่นครับอยู่ ฝากพระทิพย์ไปเพิ่นครับ พู้นครับเป็นเป็นพังพังน้ำหวานครับ สงสัยสิอยากหญ้านำเพิ่นครับอยากกินอ้อยสิแท้ครับ
หาเรื่อง
ไปหอบใส่กันสองคนพอดี
สร้างมาใส่สร้างแม่
โอ้ ได้ไปทำทางแก
ครับสาวน้อยครับพรทิพย์เขาครับ
เสียหลายเลย
ครับพระอาทิตย์เฮ็ดหยังน้อครับน้อนั่น ลำวงบ่ครับนั่น เอาครับลำแล้วครับเอาหมุนหมุนหมุนเอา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 หมุน พระอาทิตย์เฮ็ดหยังน้อพระอาทิตย์น่ะ
กูไปไหม ไอ้บัวแล้วเขาไปวัดบัวแล้วเนี่ยมันออกมาเป็นเขาว่าไป หาปลานะบ่วัดก็สิดูใส่อยู่เขาหน้า
นี่เขาสิดูใส่
นั่นแหละก็เพลงก็ออกมามี
ได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาใส่ไปอัพเลยสองเราเขาพ่อเลยให้เขาแบ่งกันไป เขาพ่อแล้วเขาเสียสละให้ บ้าแท้ เอาสิไปเบิ่งคนเขา
เอาใส่ปีครับ
ไปอัพเลย ฮะเขาเราบ่มวนปวดปวด
คนไรครับ
เราผมมีผมมี
คนไรครับบนี้เมื่อยปะครับคนไร
ยาก
สวัสดีครับ
เมื่อยปะครับ
บอครับผม
บ่เมื่อยปะครับ
มึงไงครับ เพื่อสร้างครับผม
เพื่อสร้างเนาะ
ครับ
เพื่อสร้างเพื่อได้ได้อยู่ได้กินเนาะครับเนาะ
ได้อยู่ได้กินครับผม
ครับกับแบ่งกันได้พูดหลายๆเติบอยู่ครับนี่ ไปตั้งแต่ตีได้ครับนี่
ตีสามครับ
ตีสามโอ้ไปแต่ตีสาม
ครับผมตีสามไปเลยครับจะเมียตกใจครับอ้าว
เอิ้นกันแต่ตีสามครับนี่ได้อ้อยซับนี่แหละครับนี่
ท่านเนี่ยจะผู้อื่นล้างมือเลยครับผมตีสี่
พอแล้วเด้อ
แบ่งกันกันได้พูดหลายๆเติบอยู่ครับนี่
พอแล้วพอ
กองได้ปะ
แล้วพอแล้ว
ของแห้งเขาอยู่บ้านเลยได้มา
ใส่ไล่ไปเลยไล่ไปเลยไล่ไหม
ไล่ไปใส่นะครับเนาะ
ครับผมไล่อ้อยครับ
<laughs> อันนี้ก็ กวนนนครับของอันพังขันเงินครับแม่นบ่ครับ
ครับผม ครับครับ
ใส่เอาก้อนนี้เนี่ยก้อนนี้เนี่ย
นี่ก็อยู่บรรยากาศอยู่ข้างแม่น้ำมูลนะครับเด้อ แบ่งกันได้พูดหลายๆเติบอยู่ครับนี่
ไปกินครับไป
ฝนตกครับฝนตก
ไป
ฝนตกเมื่อคืนครับเข้าไปรถติดลมพร้อมครับนี่
เอาหอบแป้งเขาเนี่ยเปียบ
ดีแล้วที่ออกมาได้ครับนี่
หอบใส่เปียบเลย
เป็นเหตุไรคือว่า
โอ้เดี๋ยวก้อนนี้ได้หลายแท้ย่อยเอาหอบเลย
มาขับของเขาอีก เสียงเหรอ
บ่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 ป้า
โอ้ยพอได้ใช้
ดิ
เออไม่ใช่
โอ๊บ
ใส่กูใส่ไปครับอุ้ย ไงกูเลยหมด มันใหญ่อย่างไปมันใหญ่อย่าง
บอกได้ไหมครับได้ไหมครับ ไปเจ๊ปะ
ใช่ว่าจังหอบ
พอแล้วพอแล้ว
เอาหอบใส่หอบเนี่ย
พวกเรายังกินหมูหมดเลย
หอบใส่เปียบจะหอบ
เด้
แต่โต้สามไรเจ้ายังกินหมูหมด
มาลงมาลงยอมมาแห้ง
ครับเป็นการแบ่งงานครับพี่น้องครับเพื่อสร้างครับ
นั่นใส่กล้องนั่นแม่นั่นน้อยโพดนั่นแม่ นั่นแม่ใส่กล้องนั่นแม่นั่นน้อยโพดนั่น
เพื่อได้อยู่ได้กินครับ
เออนั่น กล้องนี้มันใหญ่เลยได้นี่ เออ เนี่ยมันคือเนี่ย
ใส่กองใดก็ใส่ไปโลด
ได้กล้องได้หน่อย อีสองของนี่พันใส่เลยเฮ้ยคุณน่าจะวนกิน
อยู่ทางที่พันใส่ ครับก่อนเด้อ
ครับเดิน
คนเขาไปเบิ่งสวดเราบ่มวน
ไปครับไปครับเดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับผม
เอาที่ครับจักกะผมก็เลยซ้ำกันนะครับ
มาบ้างไงก่อนกัน
คนที่แม่นหลับในบ่คนที่นั่น
แบบนี้มันใส่
อยู่บ่คนนี้อะไรบ่ได้อยู่บ่เข้า ท้องนี่หลอดอยู่เด้
มันหลายแต่ใบ
นี่ ท้องนี่ไหมเจ้ย ใช่แล้วใช่แล้วมึงหลอดอยู่เด้
ครับอันนี้ก็ควรปั่นครับนี่ครับ
แน่นอน ที่จะถูกเอาไปเอาหอมเนี่ยอันนี้เดี๋ยว หอมหลอดเลย มันสูง ไหลมันไหล
ครับเป็นการแบ่งหญ้าที่ถือวิธีครับไปหามาหลายคนครับรถคันเดียวครับ เฮาก็ได้แบ่งอย่างซี่แหละครับ
ขอบคุณหลายนะครับเด้
ครับขอบคุณมากครับที่
อ
ให้อาหารช้างนะครับเด้อที่เพิ่นได้โทรมาให้อาหารช้างครับผมก็ขอ
เปล่าๆไว้ครับผม
ฝากช่องน้ำในนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดซับซับตะไคร้น้ำในนะครับเด้อสวัสดีครับ